สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily ครับผมนะฮะ ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับกับผลิตภัณฑ์นะครับของลุงพลป้าแตนนะครับที่เปิดตัวไปเมื่อวานนี้นะครับกับผลิตภัณฑ์ TP Skin นะฮะนะ นี่นะครับ ชวบนี่ TP Skin นะฮะ นี่นะฮะ อดิศรได้มาแล้วนะฮะ พร้อมนะฮะ พร้อมอะไรเอ่ย พร้อมกับนี่ไงนะฮะของแถมนะฮะ พร้อมกับของแถม นี่นะครับ เจลล้างหน้านะครับ1หลอดนะครับอันนี้ผมเมื่อวานนี้นะฮะเอามาปุ๊บผมก็จับแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเลยนะครับ กะว่าจะมารีวิววันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ แกะกล่องนะครับแกะกล่องนะทดสอบดูว่า เป็นยังไงบ้างนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับกับ TP Skin นะฮะ เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวปรับขาตั้งกล้องได้ไหม มาดูกันต่อนะครับ มา แกะยังไง แต้ว ไม่เคยใช้ของแพงอะ แกะยังไงครับโอ้โหต้องหมุนอย่างนี้นะครับ FC หมุนทวนเข็มนาฬิกานะ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับแล้วเราก็จะเจอ โอ้มีตัวอันนี้ด้วยนะครับตัวรอง นะครับอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะมีตัวนี้ อะชวบโอ้โหเนื้อครีม นะ กลิ่นหอมอ่อนๆนะฮะ FC ครับ กลิ่นหอมกุหลาบ อ่อนๆนะฮะเป็นกลิ่นก่อนอ่อนๆนะฮะโอ้โหเนื้อครีม น่าใช้มากเลยนะ ทั้งหมด ปริมาณสุทธิ10 กรัมนะครับนะ10 กรัม นะ สุทธิ10 กรัมนะ มี รายละเอียดเยอะอยู่นะครับนะบำรุงผิวหน้านะครับ นี่บำรุงผิวหน้าไม่ต้องล้างออกนะฮะทา โอเคนะฮะ นี่ ก็เดี๋ยวมา ทาเลยดีกว่านะครับมา ทากันเลยดีกว่านะครับกับ Adisornfamily ครับ มาแล้วนะครับมานี่นะครับหน้าสดๆเลยนะฮะหน้าสดๆ Adisornfamily นะฮะ โอ้พี่น้อง ดู เห็นไหม เป็น แผลเยอะเนาะผู้ชายนะครับเป็นสิวนะครับเนาะ อันนี้คือ เพิ่งอาบน้ำนะครับเพิ่งอาบน้ำ นะเพิ่งทำธุระเสร็จนะครับเพิ่งตัดหญ้าเสร็จ ยังไม่เสร็จด้วยซ้ำนะฮะตัดแบ่งตัดนะครับกะว่าจะตัดสองวันนะฮะตัดหญ้า2วันเพราะว่ามันเยอะก็เนี่ยก็สายแล้วนะครับกะว่าจะขึ้นไปกกอกสักหน่อยก็เลยแบบว่า อาบน้ำแล้วทำคลิปไว้ดีกว่านะครับมา ตอนนี้ก็สายแล้วนะครับเผื่อขึ้นไปนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยว adisorn ใช้ตรงนี้เนาะใช้ตรงที่มันติดขอบเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ไม่เลอะเนาะส่วนในขวดอ่ะเดี๋ยวเราใช้ทีหลังก็ได้นะครับ ก็ นี่นะฮะฝ่ามือไอ้ปลายนิ้วมือเนาะ จุบ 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 จุบมาร์กไว้ก่อนนะฮะมาร์กไว้ก่อน ใช้บริเวณ ปลายนิ้วนะครับ เกลี่ยให้ทั่วหน้านะครับถ้ามันไม่พอก็ป้ายอีกครับ เพราะว่าหน้าหนาครับหน้าหนา <laughs> หน้าหนาครับ ที่จริงมันต้องใช้2นิ้ว ต้องใช้นี้ พอดีมือหนึ่งจับครีมอยู่ ก็เลยช้า ต้องทำไง วิธีการทาครีมนี้ที่จริงผมเคยขายตรงนานแล้วกับเพื่อนๆนะครับแล้วเขาเชิญ พิธีกรที่เป็น เกี่ยวกับดูแล หน้าดูแลเส้นผมของ พวกนางสาวไทยนะครับพวกกองประกวด เคยเชิญมา แบบว่าวิธีการแต่งหน้าสอนแต่งหน้าให้กับนางงามนะครับ แล้วก็เขาจะสาธิตวิธีการล้างหน้าให้สะอาดทำยังไงนะครับใช้ ปลายนิ้ว ถูแบบนี้แบบนี้ <laughs> เอ้ยอันนี้พูดให้ฟังนะฮะเอาเรื่องครีมดีกว่าเดี๋ยวจะนอกประเด็นนะฮะพอดีวิธีการทาครีมก็เหมือนกัน มันใช้วิธีการแบบนี้ ก็เลยเรื่องวิธีการทาครีมแบบนี้ ก็เลยรู้เป็นความรู้นานแล้ว ซึ่งปัจจุบันก็ใช้อยู่แต่แค่ไม่ได้บอกใครเฉยๆเพราะว่าปกติอยู่บ้านก็จะทาแบบนี้ ก็เรียบร้อยนะครับ คิดว่าทั่วแล้ว เหลือนิดนึงก็ ใส่คางได้ แต่ว่าอดิศรจะชอบทาคอด้วย เพราะว่ากลัวมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าเราไม่เปลืองครีมให้ทาคอด้วยนะครับ ทาเลยนะครับ อย่าไปเสียดาย ต้องทาให้หน้ากับคอมันอยู่บริเวณตรงเนี้ย ที่พ้นออกจากเสื้อผ้าทาเลย นะครับ เพราะว่า มันต้องได้รับการปกป้อง เพราะว่ามันโดนแสงนะครับ เนื้อครีมโอเคนะ ในความคิดนะครับ ที่ใช้ครีมที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็เนื้อประมาณนี้นะครับ แต่ ก็เดี๋ยว รอดูว่าอดิศรจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรกับกระปุกนี้นะครับ กับ TP Skin นะฮะ ครับ เมื่อกี้ทาครีมไปแล้วนะ อดิศรทาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้ เคยบอกไปแล้วคืออะไรครับ นี่นะฮะ กันแดดนั่นเองนะครับ ของผมปัจจุบันผมใช้ของตัวนี้ ไม่ได้เป็นความลับนะ เรื่องจริงใช้ทุกวันเนี่ยอยู่ได้เพราะอันเนี้ยนะครับ ไม่ทาไม่ได้ นะครับ เป็นผู้ชายเจ้าสำอางนิดนึง เพราะว่าหน้าบางนะครับ หน้าบาง ถ้าไม่ทานี่คือจะแสบร้อนหน้ามากนะครับ เพราะว่าเคย ลอกหน้าอยากหล่อไงแต่ก่อนนะครับ พอลอกเสร็จปุ๊บนะฮะ ไม่ได้ทาบำรุงอะไรเลยนะฮะ ดำกลับมาเร็วมากนะฮะ อุตส่าห์เสียเงินเยอะไปมา ดำเร็วกว่าเดิมนะฮะ ตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นสมัยวัยรุ่นนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ทาต่อนะ อันนี้กันแดดนะฮะ กันแดดนะจ๊ะ นี่ ใกล้หมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องซื้อมาใหม่นะ อันนี้ผมจะทาเยอะหน่อยเด้อพี่น้องปองไป อันนี้ผมจะทาเยอะหน่อย เพราะว่ากันแดดเนี่ยต้องอยู่กับอดิศรทั้งวัน แดดที่กกอกแรงแรงนะครับ ทาทับเลยนะ ปกป้องอดิศรจากแสงแดด บิวเลต้องเข้าแล้วล่ะ ค่อยใส่ของเจ้าจริงๆนะ ทั่วไหมครับ น่าจะโอเคนะ อันนี้ แขนนะครับ เพราะว่ากันแดดต้องทา ไม่ทาไม่ได้ ทาแขนด้วย รอแล้ว ไปกกอกได้แล้ว ไปกันเถอะ บ๊ายบาย อ้าวอ้าว จะไปไม่ลากันไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Adisornfamily และช่องสำรองนุกกี้แฟมิลี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ลูทินแซดบำรุงดวงตา 0988455571 นะครับ รีอา 0845108888 นะครับ ชามาที่พี 0633235012 แล้วก็ไรเม็กนะครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ขาดไม่ได้ ไม่พูดได้ไงเนี่ย นี่นะ TP Skin อย่าลืมสั่งในนามช่อง Adisornfamily นะครับ บ๊ายบาย